อ่านี่นะครับ มีของเล่นใหม่มา สองพันยี่สิบสี่ กำลังดังนะครับตอนนี้ขายเยอะแล้วแต่ไม่ได้โฆษณานะครับ วิธีการใช้อันนี้ตัวอันห้าหกสี่นะครับ นี่ครับ ใส่แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ วิธีการใช้ก็เปิดครับเห็นไหม กดรีเซ็ตให้มันเห็นไหมครับเนี่ยพร้อมใช้แล้วครับ เดี๋ยวดูแสงตัวนี้ครับเวลาเวลามันเวลามันอ่านนะครับ ดูนะครับเนี่ย เวลามันสแกนนะครับ เห็นไหมครับ จะเล่นต้องปิดนะอ้าวเดี๋ยวเราลองดูครับ ว่ามันจะแม่นขนาดไหน อ้าวเปิดที่หนึ่งเลยครับ อ่านี่มันบอก สั้นๆสี่เอี่ยวครับ เดี๋ยวเปิดดูครับ ดูที่ว่าแม่นจริงหรือเปล่า นี่ครับ อ้าวเปิดต่อไปครับ เปิดต่อไปครับ อ่ามันบอกยาวห้าหกเดี๋ยวเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ อ้าวเปิดต่อไปครับ
จากการถูกพูดถึงของสำนักสงฆ์แห่งนี้
ยิงดู อ่ามันบอกสั้นๆอ่ะเดี๋ยวเปิดดูครับ โอ้โหสี่เอียวแต่ซวยนะครับหกมันมาอ้าวเปิดต่อไปครับ อ่ายิง ยาว ห้าหกครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูครับ มันบอกยาวนะครับ สามสามห้าครับ อ่าเปิดต่อไปอีกเปิดขึ้นครับ อ่ายิงดู อ้าวสั้นๆครับเปิดดู สั้นๆนะครับสี่เอียวนะครับเอียวสามหกครับโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ